นานะวันนี้เราทำอะไรคะ
Jack O' Lantern
เราได้ฟักทองมาแล้ว
ต้องชิม
บิ๊กไหมไหนลองยกสิ
หนัง
อืม <laughs> โอเค
อย่างนั้นต้องใช้นิ้วก้อยยกแล้วล่ะ
เดี๋ยว จริงเหรอไหนลองยกสิ เก่งมากเรามาร์กจุดก่อนแล้วเราก็จะตัดตาม ตามนี้ ทำตาก่อนทำตาตรงไหนดี ตรงนี้ไหมโอเคไหม
มันดูสแกรี่อ่ะ
โอเคเรามาตัดกันครับ ดึงออกยากเหมือนกันครับ <laughs> จะรอดไหมคะนั่นนะ
ไม่น่ารอด รอดใช่ไหมคะ
รอดค่ะ
ใกล้แล้วพ่อ
อืม
เฮ้ย พ่อ
อืม
แรง แรงของพ่อออกหน่อย
พอหมดแรงแล้ว ใช้ช้อนงัดดีกว่า โหมันหนามาก
อะไรนะ
เนื้อเขาหนาไง ไม่เหมือนฟักทองของเมืองนอกเขาจะเนื้อบาง ออกมาแล้ว
เก่งมาก
นะนะ ยา
มีซีดด้วยค่ะ
ใช่ เราจะเอาซีดออกนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาคว้านเมล็ดออกครับ คว้านกัน เราใช้ช้อนนี่แหละครับ โอ้มันแข็งมากนะนะ แข็งมากเลย
ต้องไปต้มก่อนไหม
อืมถ้าต้มแล้วก็ต้องกินเลยนะ กินไหม
ไม่จะเอามาทำ jack o' lantern
ใช้ช้อนคว้านเมล็ดเขาออก อยากกินไหม
ยักษ์อยู่ ไม่อยาก
คว้านเสร็จเรียบร้อยครับหลังจากเราคว้านเสร็จเราก็จะมา
นี่แหละบ้าน
เจาะ ตามที่เราวาดไว้กันครับ
ใหญ่
เนื้อเขาค่อนข้างหนานะครับเราต้องเจาะ
อ๋อ
เข้าไปลึกๆ
บ้านฉันใหญ่กว่าอีก เอาบ๊ายบายฉันเข้าบ้านเล็กๆอบอุ่นนะจ๊ะ
เรียบร้อยครับ
ว้าวพ่อว้าวว้าวว้าว
อ่า จากนั้นเราก็จะมาตัดปากเขาครับ
Let's get ว้าว
โอเคครับ ปากเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะแต่ง นิดนึงครับ
เสร็จแล้วค่ะ
ฝาเขาเวลาใส่เขาจะหลุดลงไปข้างล่างครับ เนื่องจากว่าเราตัดไม่ดีนะครับ ที่จริงควรจะตัดเฉียงๆครับ เขาจะได้ขัดกันครับ เราก็เลยแก้โดยใช้ไม้จิ้มฟันนะครับ เสียบไว้ครับ แล้วก็เสียบอีกด้านหนึ่งครับ โอเค ก็จะปิดได้ครับ ไม่หล่นครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองกันครับ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำผ้าคลุมกันครับ ในวันฮาโลวีน เราใช้ผ้าจัดซุ้มนะครับ ก็ขนาด หนึ่ง เมตรคูณหนึ่งเมตรห้าสิบนะครับ แล้วก็เราใช้แมสสีดำนะครับของ เค เอฟ เก้าสิบสี่ นะครับผม ตรงนั้นก็จะเป็น กาวครับ ปากกาและ
แหว
ค่ะขอบคุณนะคะ